สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะสำหรับท่านที่เกิดในราศีมังกรคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่15มกราคมถึงวันที่12กุมภาพันธ์ค่ะชาวราศีมังกรทุกท่านคะการที่ดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้จะมีความสำคัญต่อดวงชะตาของท่านมากๆดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวใหญ่และเป็นดาวที่ดีมากค่ะย้ายแต่ละครั้งนะคะมักจะหนุนนำและผลักดันสิ่งดีๆมาให้เจ้าชะตานั่นเองค่ะและในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะผลักดันสิ่งดีๆด้านใดมาให้กับท่านบ้างสำหรับชาวราศีมังกรมาเริ่มฟังกันได้เลยนะคะดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้นะคะชาวราศีมังกรจะย้ายตั้งแต่วันที่19เมษายนปี 2566 ค่ะถึงเมษายนปี 2567 และจะมาเป็นราชาโชคหลังจากดาวพฤหัสย้ายนับไป1ปีท่านจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีเกิดขึ้นโชคลาภของท่านจะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว2เท่า3เท่านะคะผู้หลักผู้ใหญ่และคนรอบข้างคนที่ท่านรู้จักทั้งที่บ้านและที่ทำงานค่ะจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนและผลักดันใครบางคนที่ท่านรู้จักจะนำข่าวดีและนำสิ่งดีๆมาให้ท่านนะคะปัญหาที่คาราคาซังจะได้รับการแก้ไขโดยเฉพาะปัญหาใหญ่ๆที่แก้ไขยากๆและเป็นปัญหาที่มีความสำคัญต่อตัวท่านมากๆในช่วงระยะเวลานี้ปัญหาดังกล่าวนั้นจะแก้ไขได้และจะดีขึ้นกว่าเดิมค่ะท่านจะมีโชคมีลาภจากการเดินทางและมีโชคมีลาภจากการติดต่อพูดคุยเจรจาต่อรองตกลงเรื่องผลประโยชน์ต่างๆที่ท่านควรจะได้คนใกล้ชิดบางคนค่ะจะคอยช่วยเหลือและ support มีดวงได้ในสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้ด้วยนะคะการที่ดาวพฤหัสย้ายในครั้งนี้ท่านจะเกิดโชคลาภค่ะบางท่านไม่เคยมีโชคมีข่าวดีหรือบางท่านโชคลาภนั้นห่างหายไปนานในช่วงนี้โชคลาภจะเข้ามานะคะจะเป็นด้านใดเท่านั้นเองค่ะเพราะว่าบางท่านก็ได้โชคได้ลาภจากงานมีคนช่วยเหลือหรือบางท่านหากท่านพื้นฐานดวงดีๆท่านก็มีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะและเป็นช่วงที่ท่านนั้นมีโอกาสดีๆเข้ามาค่ะชาวราศีมังกร โดยเฉพาะเรื่องของการงานและการเงิน ถือว่าโดดเด่นมากๆนะคะสำหรับการงานของท่านในช่วงระยะเวลานี้ที่สำคัญ ท่านนั้นสติปัญญาและไอเดียไหวพริบดีมากๆ หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตาม ท่านจะได้ลงมือทำค่ะ และจะมีคนคอยช่วยเหลือ support และผลักดันท่าน ช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทองของชาวราศีมังกรนะคะ หลังจากวันที่ 19 เมษายนเป็นต้นไป หากท่านมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น ถ้าท่านคิดว่าท่านทำได้ และจะทำให้ท่านนั้นมีฐานะที่มั่นคงขึ้น ขอให้ท่านเร่งลงมือทำได้เลยนะคะ อย่ามัวแต่จะทำจะทำแต่จงลงมือทำค่ะ เพราะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม ท่านจะไม่เหนื่อยคนเดียว คนรอบข้างพร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนและ support ท่าน ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองนะคะ และช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม หรือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตาม ขอให้ท่านมุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้เต็มที่ตะบี้ตะบันทำเข้าไปให้เต็มที่ค่ะ จงเหนื่อยให้เต็มที่ เพราะว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้น งานใหม่ๆ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ จะเข้ามาค่ะ และหากท่านตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำควบคู่กับงานหลัก ท่านมีโอกาสที่จะได้ทำนะคะ หากท่านคิดไม่ออกว่าท่านจะเริ่มต้นยังไงดี ลองเข้าไปศึกษาหาความรู้จากโลกโซเชียลออนไลน์ดูก็ได้นะคะ เผื่อท่านจะค้นพบสิ่งที่ท่านชอบและท่านทำได้ค่ะ หรือให้ท่านลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่ท่านไว้ใจก็ได้นะคะ หรือจะเป็นคนที่ท่านไว้ใจก็ได้ บุคคลเหล่านั้นค่ะจะให้คำแนะนำหรือว่าชี้เป้าหมายให้กับท่านได้นะคะ ขอเพียงอย่างเดียวท่านอย่างเงียบ หากต้องการความช่วยเหลือหรือว่าต้องการคำปรึกษาจากใครก็ตาม ให้ท่านเอ่ยปากออกไปนะคะ หรืออยากจะทำอะไรก็ตาม ให้ท่านปรึกษาคนที่ท่านไว้ใจค่ะ โอกาสดีๆ มีมาไม่บ่อยนะคะ เป็น 10 ปีถึงจะมาเป็นราชาโชค ท่านจะมีโชคมีลาภเพิ่มเป็นเท่าทวีคูณ หากท่านคิดใหม่ทำใหม่ปฏิวัติตัวเองใหม่ออกนอกกรอบดูบ้าง ลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้าง เพื่อที่ว่ารายรับจะได้เพิ่มขึ้น ฐานะทางการเงินจะได้ดีขึ้น ในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านนั้นจะได้ทำนะคะ หากท่านนั้นกล้าที่จะออกนอกกรอบค่ะ ในช่วงนี้ดวงชะตาของท่านจะค่อยๆดีขึ้น ความโชคดีจะค่อยๆทยอยเข้ามานะคะ งานที่ท่านทำอยู่ก็จะทำให้ท่านนั้นมีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ ท่านจะเจริญก้าวหน้า มีคนรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้น คนจะชื่นชมและจับจ้องค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานจะไว้ใจท่านมากขึ้น เป็นช่วงที่ท่านจะได้รับมอบหมายและเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรือว่าโครงการโครงงานใหญ่ๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงาน จะมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบให้ท่านได้ทำเพิ่มมากขึ้น ท่านจะโดนใช้ไหว้วานบ่อยมากขึ้นนะคะ ท่านจะได้เจอกับคนที่ท่านคาดไม่ถึงว่าจะได้เจอค่ะ และบุคคลคนนี้จะเป็นคนที่มีความสำคัญไม่น้อยเลยทีเดียว เป็นคนที่จะผลักดันให้ท่านนั้นดีขึ้นกว่าเดิมได้ ให้ท่านลองสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ ในช่วงนี้คนจะช่วยเหลือท่านดี และมีโอกาสอยู่ได้ มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดคนที่ท่านคาดไม่ถึงค่ะ คนจะเข้ามามีบทบาทต่อตัวท่านพอสมควร ท่านจะได้รู้จักกับคนใหม่ๆเพิ่มขึ้น ซึ่งบุคคลคนนี้จะสามารถช่วยเหลือท่านได้ในภายภาคหน้านะคะ ในช่วงนี้นะคะ งานที่ท่านได้รับมอบหมายให้ทำนั้น มักจะเป็นงานยากและงานหิน และจะเป็นช่วงที่ท่านนั้นทำงานดีผลงานโดดเด่น งานจะสร้างชื่อให้กับท่านค่ะ อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะ จงทำงานให้เต็มที่ แต่ว่าตัวท่านนั้นจะมีความวิตกกังวลใจอยู่บ้างพอสมควร เครียดกลัวจะทำงานได้ไม่ดี ขอบอกให้ท่านรับรู้ตรงนี้เลยนะคะว่า ไม่ว่างานนั้นจะยากแค่ไหนนะคะ ชาวราศีมังกร หากท่านได้ตั้งใจทำจริงๆ ไม่เกินความสามารถของท่านแน่นอนค่ะ ชาวราศีมังกรท่านเป็นคนเก่งไหวพริบและ ไอเดียดี ไม่มีอะไรเลยค่ะที่ท่านนั้นจะทำไม่ได้ ในช่วงนี้ก็เช่นเดียวกัน โอกาสดีๆมีเข้ามาจงรับเอาไว้นะคะ อย่าได้วิตกกังวลว่าท่านจะทำไม่ได้ เพราะว่าหากท่านติดขัดมีปัญหา ท่านจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยทุกครั้ง งานบางงานค่าแรงนะคะ อาจจะไม่คุ้มค่าเหนื่อย อาจจะทำ100ได้สัก50 แต่สิ่งที่ท่านจะได้หลังจากนั้นดีกว่าเดิมค่ะ ท่านจะได้งานได้ connection เพิ่มขึ้น งานของท่านจะยุ่งขึ้นและหนักขึ้นกว่าเดิมนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะอยู่กับงานเป็นส่วนใหญ่ เวลาในการทำงานจะเพิ่มมากขึ้น หากท่านทำงานประจำก็จะมีการทำ OT วันหยุดก็ไม่ได้หยุดต้องหอบงานกลับไปทำที่บ้าน หรือว่าต้องเข้าบริษัทเข้าออฟฟิศจะมีการเดินทางบ่อยขึ้น ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามค่ะ หรือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตาม การงานนั้นจะยุ่งเพิ่มมากขึ้นนะคะ หากท่านเป็นพ่อค้าแม่ขาย ท่านก็จะยุ่งอยู่กับการขยับขยาย หรือว่าจะมีการนำสินค้าใหม่ๆมาโปรโมท เปิดตัว หรือว่าจะมีการนำสินค้า อีกหลากหลายอย่างมาวางขายควบคู่กันไปนะคะ ขายไปวางแผนการขายไป หากท่านรับงานอิสระฟรีแลนซ์ ในช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ทำอะไรเพิ่มเติม การงานดีขึ้น การเงินดีขึ้นตามค่ะ ท่านจะได้ทรัพย์สินเพิ่มขึ้น มีดวงได้บ้านได้รถนะคะ หรือบางท่านก็จะมีการจัดการเรื่องบ้านและรถ หรือว่าที่ดินอสังหามรดก หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหามรดก ท่านจะได้ทำในช่วงนี้ ปัญหาต่างๆที่คาราคาซัง ซึ่งเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินมรดก จะมีข้อยุติดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ท่านจะมีกำลังในการช่วยเหลือคนในครอบครัวนะคะ ได้ซื้อสิ่งของที่มีราคาให้กับคนที่ท่านอยากให้ คนในครอบครัวเองก็จะกลับมา ให้การสนับสนุนท่านดีขึ้น และท่านมีดวงได้โยกย้ายค่ะ หากไม่ย้ายงานก็จะเป็นการย้ายที่อยู่อาศัย ในช่วงนี้การงานสามารถคาดหวังได้นะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้นแน่นอนค่ะชาวราศีมังกร การเงินดีขึ้น ความเหนื่อยยากลำบากยังคงอยู่ ภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นแต่จะเป็นหนี้ที่ดี รายจ่ายภายในครอบครัวก็จะสูงขึ้น รายจ่ายบางอย่างที่ท่านไม่เคยมี ก็จะเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ค่ะ อยากจะทำอะไรให้ลงมือทำ มีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สินดีขึ้นกว่าเดิมด้วย ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่ม ท่านจะมีของชิ้นใหม่ที่มีราคาแพงๆ เพิ่มเข้ามาในบ้านนะคะ โดยเฉพาะช่วงวันที่ 19 ถึง 30 เมษายน ท่านจะมีข่าวดีด้านการเงิน งานจะให้โชคให้ลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครอง เหมาะแก่การทำบุญ เพื่อเสริมดวงและ สิ่งดีๆ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ผลักดันสิ่งดีๆมาให้ท่าน ขอให้ชาวราศีมังกรเฮงๆปังๆนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย สวัสดีค่ะ